โอเค วันนี้Alahdin เนี่ยโชคดีมากนะมาหาเพื่อนเนี่ยนะเขาเรียนธุรกิจการบินนะฮะจากเลยนะ
ค่ะเออเรียนธุรกิจการบินจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
แล้วก็มาทำร้านกาแฟเพื่อที่จะ
ใช่
เป็นจุดที่ต้อนรับเพื่อนๆและAlahdin เนี่ยโชคดีมากที่ปัญญามาหาเขาที่นี่ได้นะฮะทีนี้เขาสามารถมีความสามารถของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะทำวันข้างหน้าคือนางแบบนะ
อืม
นางแบบได้ไหม
ถ้ามีโอกาสค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับสินค้าอะไรอย่างนี้ก็
อืม
รับได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะได้รับโอกาสตรงนั้นไหมแค่นั้นเอง
เรามี YouTube ติดตามไหมของคุณแพรวเราเนี่ย
อ๋อ YouTube ตอนนี้ยังไม่ได้ทำช่องเลยค่ะ
ไม่มีทีนี้ Facebook เอา Facebook
Facebook นะคะชื่อ Facebook ธัญรัตน์ชัยลบค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ธัญรัตน์ลองผสมดูที่ธัญรัตน์ชัยลบเนี่ย
ใช่ สะกด THANYARAT นะคะ แล้วก็เว้นวรรค CHAIROB ค่ะ
โอเคนี่ฮะเราได้มาเจอคนที่ใจดีนะฮะแล้วก็เนี่ยเลี้ยงน้ำแก้วหนึ่งอุตสาห์ปั่นมานานมาหาเพื่อนนะ
อืม <laughs>
ทีนี้ เราเองเนี่ยไม่ได้มาเจอกันนานแล้วไม่ได้เจอกันประมาณสักกี่ปีแล้วประมาณสัก3
ค่ะ
ปีได้เนาะ
ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็มีแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่งมาเจอกันนะฮะตอนที่สมัยเรียนครั้งหนึ่งโอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ